No-Buy Challenge ค่ะ ลดซื้อของแค่ หนึ่ง เดือน รับรองว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปทันทีนะคะ จริงๆแล้วนะคะ No-Buy Challenge เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยกำลังการใช้จ่ายค่าครองชีพที่สูงขึ้น แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ทำให้เงินในกระเป๋าไม่คล่องตัวเหมือนเดิมทำให้ No-Buy Challenge กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนบอกว่า No-Buy Challenge เนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ ถ้าพูดคำตอบง่ายๆเลยก็กำลังจะบอกว่าเราเนี่ยลองพยายามค่ะงดซื้อของประมาณสัก หนึ่ง เดือนหรือว่า สามสิบ วันนะคะ ซึ่งในแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าการจะงดซื้อของไม่จ่ายเงินซื้อของเลยใน หนึ่ง เดือนอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักนะคะ แต่ว่า Challenge นี้ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะ เรากำลังบอกว่าอะไรที่ไม่ใช่ของจำเป็นจริงๆ เช่นของที่เราจะต้องกิน หรือว่าของที่เราจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เราเนี่ยก็สามารถซื้อได้เหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ใช่สิ่งเหล่านี้เราอยากให้ลองงดซื้อสักหนึ่งเดือนดูค่ะ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับการเล่นเกมเลยค่ะ จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินนะคะ เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าต้องหามากกว่าที่ใช้จ่าย เราต้องเก็บออมก่อนค่อยลงทุนนะคะ แล้วเราก็ควรจะต่อยอดเงินด้วยการให้เงินทำงาน แต่ว่าพอพูดในทางทฤษฎีแบบนี้ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่พอปฏิบัติจริงเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าการทำอะไรที่ฝืนๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาก และบางทีเนี่ยก็จะรู้สึกเบื่อด้วยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่วันนี้อยากชวนทุกคนทำก็คือลองเล่นเกมแข่งกับตัวเองดูด้วยการทำ No-Buy Challenge ค่ะ No-Buy Challenge นะคะไม่ได้บอกว่าคุณห้ามซื้ออะไรเลยนะคะ เพียงแต่ให้เราเนี่ยตระหนักว่าเราเนี่ยนะคะกำลังจะใช้จ่ายไปกับอะไร นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือว่าเป็น need หรือเปล่า หรือแค่เป็นสิ่งที่เราอยากได้หรือว่าเป็น want นะคะ เพราะว่าโดยปกติเราอาจจะใช้ชีวิตจนเคยชิน แล้วก็ใช้จ่ายไปด้วยความอยากได้ อยากมี อยากซื้อ อยากช็อป อยากเที่ยว โดยไม่ได้คิดก่อนใช้ และนั่นก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ทำให้เราใช้จ่ายเกินตัว และบางครั้งก็ก่อให้เกิดภาระหนี้สินไปโดยไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ ดังนั้น Challenge นี้นะคะก็เหมือนเป็นการ commit กับตัวเองนะคะว่าเราจะทำให้ได้ ก็เลยเหมือนเป็นการเล่นเกมไปไกลๆนั่นเองค่ะ แต่เกมนี้ผลของเกมที่ได้นั้นต้องบอกว่าดูเหมือนว่าจะมากกว่าเงินที่เราไม่ต้องออกจากกระเป๋าด้วยซ้ำนะคะ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่า No-Buy Challenge สามสิบ วันเนี่ยควรจะมีกติกาอย่างไรนะคะ เราควรจะตั้งกติกาเอาไว้สัก สาม ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกก็คืออะไรเป็นสิ่งที่ซื้อได้ อย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าอาหารค่าอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะนั่นเป็นความจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่สามารถที่จะมีแรงไปทำงานได้ ถ้าเราไม่ใช้อินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถสื่อสารได้นะคะ ไม่มีน้ำไม่มีไฟเราก็ใช้ชีวิตไม่ได้นั่นเองนะคะ นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้ดังนั้นซื้อได้ค่ะ ส่วนที่สองนะคะก็คือสิ่งที่น่าจะพอผ่อนผันได้บ้างนะอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นในแต่ละเดือนนะคะ บางคนก็อาจจะมี commitment กับที่บ้านไว้ว่าเดี๋ยวจะเดินทางไปเจอคุณพ่อคุณแม่เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ หรือว่าพาป้าป้ามาม้าไปเลี้ยงข้าวสักหนึ่งมื้อนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็พอหยวนหยวนได้นะคะ อย่าถึงขั้นบอกว่าไม่เจอพ่อแม่เลย ไม่พาพ่อแม่ไปเลี้ยงข้าวเลย เพราะว่ากำลังทำ No-Buy Challenge อันนี้ก็ น่าจะตึงเกินไปหน่อยค่ะ กับส่วนที่สามนะคะก็คือสิ่งที่ไม่ควรซื้อ สิ่งที่ไม่ควรซื้อก็คือสิ่งที่เราแค่อยากได้หรือว่าพอให้ชีวิตเนี่ยชุ่มชื่นหัวใจ แต่ถ้าไม่มีมันเราก็พออยู่ได้บ้างนะคะ เช่นอะไร ชานมไข่มุกเป็นต้นค่ะ หรือไม่ก็เสื้อผ้าใหม่ช็อปออนไลน์ใน Double Day นะคะหนึ่งเดือนหนึ่ง สองเดือนสอง เจ็ดเดือนเจ็ด แปดเดือนแปด แบบนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้เองนะคะเป็นสิ่งที่จริงๆไม่มีก็ได้ แล้วก็ควรจะไม่มีไม่จ่ายด้วยนะคะ เนื่องจากว่ากำลังอยู่ในช่วง Challenge ของตัวเองนั่นเองค่ะ ทีนี้ถามว่าเวลาเราทำ No Buy Challenge นะคะ ถ้าเราหยุดซื้อของที่ไม่จำเป็น แล้วก็หยุดซื้อของที่เราแค่อยากได้ประมาณสัก 30 วันเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วมีสัก ห้า ข้อนะคะ ที่เห็นชัดเจนเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพฤติกรรม แล้วก็นิสัยการเงินของเรา ข้อแรกเลยค่ะ ความสะดวกที่เราคิดว่าช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นดีขึ้น มันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงรออยู่นะคะ จริงๆแล้วคุณผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะคะ ถ้าเราสระผมเองก็ทำได้นะ ตัดเล็บเองก็ทำได้นะ แต่หลายคนเนี่ยขี้เกียจนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยไปสระผมที่ร้านสะดวกดี ไปให้ร้านทำเล็บให้สะดวกดีนะคะ ค่าความสะดวกแบบนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราจ่ายเงินไปหลักสิบหลักร้อยในทุกๆเดือนแบบไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะประหยัดเงินก้อนนี้ได้ เงินหลักสิบหลักร้อยในแต่ละเดือนก็จะกลายเป็นหลักพันในแต่ละปี แล้วก็จะกลายเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้ไม่ยากนะคะ เห็นไหมคะว่าแค่ทำ No Buy Challenge เรายอมไม่สะดวกนิดหน่อย ยอมทำอะไรด้วยตัวเองบ้าง เราก็จะรู้นะคะว่าจริงๆแล้วเราประหยัดเงินไปได้มหาศาลทีเดียวค่ะ ส่วนที่สองนะคะที่เป็นบทเรียนที่น่าสนใจก็คือความบันเทิงแบบฟรีๆก็สนุกได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ปกติแล้วนะคะความบันเทิงของใครหลายคนอาจจะต้องจ่ายเงินแลกมานะคะ เช่นบางคนก็จะต้องไปดูคอนเสิร์ตนะคะ บางคนอาจจะดูสตรีมมิ่งนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะดูหนังตามแพลตฟอร์มต่างๆ ที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะคะ หรือไม่บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวไกลๆ ไม่ว่าจะเป็นในต่างจังหวัดหรือว่าในต่างประเทศ หรือบางคนก็อาจจะแค่เป็น cafe hopper นะคะ ชอบเดินทางไปคาเฟ่ต่างๆนะคะ เพราะคิดว่านี่คือการพักผ่อนของตัวเอง แต่ทั้งหมดที่พูดมาเสียเงินหมดเลยค่ะ ถ้าเราอยากทำ No Buy Challenge จริงๆนะคะ ลองดูว่ามีความบันเทิงแบบไหนนะ ที่เราไม่ต้องเสียเงินบ้าง อย่างเช่นเราสามารถที่จะไปอ่านหนังสือในห้องสมุดได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งเราอาจจะแค่เดินทางไปห้องสมุดใกล้บ้าน หรือไม่ก็ไปตามร้านหนังสือนะคะ แล้วก็ไปดูหนังสือตัวอย่างที่น่าสนใจ ก็อาจจะสร้างความบันเทิงให้กับเราก็ได้นะคะ หรือไม่เนี่ยใครที่รักธรรมชาตินะคะ อาจจะทำการจัดบ้านจัดต้นไม้ นอกจากสร้างความบันเทิงให้กับเราแล้วนะคะ ยังสร้างความสุขทางใจด้วย เชื่อไหมว่าทุกๆ ครั้งที่มีการจัดบ้านนะคะ เราจะได้บางสิ่งบางอย่างกลับมาเสมอค่ะ อย่างเช่นเราจะเห็นบ้านที่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น ซึ่งบ้านที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนั้นก็จะทำให้ใจของเราเบาขึ้นนะคะ เป็นไหมคะเวลาเรากลับบ้านไปเห็นพื้นที่ตรงไหน รกๆของเต็มๆแล้วก็ดูเหมือนว่าของจะเกินกว่าพื้นที่ที่เรามีด้วยซ้ำเนี่ยจิตใจของเราก็จะค่อนข้างห่อเหี่ยวค่ะถ้าเราจัดบ้านจิตใจของเราก็จะดีขึ้นมาด้วยสองก็คือเราได้ออกกำลังกายด้วยนะคะทุกครั้งที่จัดบ้านรับรองว่าเหงื่อออกแน่นอนนะคะและสามก็คือเราได้แบ่งปันค่ะเพราะทุกครั้งที่เราจัดบ้านสิ่งที่มักตามมาเสมอเราจะเห็นค่ะว่ามีหนังสือเล่มไหนนะที่เรามองว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดมีเสื้อผ้าตัวไหนนะที่เราไม่ได้ใช้บ้างและเราสามารถแบ่งปันให้กับคนที่ขาดแคลนนะคะหรือว่ามีของชิ้นไหนนะคะที่เราสามารถนำไปบริจาคเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับโรงเรียนต่างๆได้เป็นต้นนอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่งประโยชน์ที่เห็นชัดที่สุดเลยค่ะก็คือทำให้เราเกิดต่อมเอ๊ะก่อนการซื้อครั้งต่อไปเพราะว่ามีเสื้อบางตัวรองเท้าบางคู่กางเกงบางตัวนะคะที่เราซื้อมาไม่ได้ใช้หรือว่าใส่ไปแค่ครั้งเดียวทั้งทางที่ตอนที่เราจะซื้อเราอยากได้มันเหลือเกินนะคะถ้าเป็นแบบนั้นพอเราจัดบ้านและเห็นของเหล่านี้เราก็จะเกิดต่อมเอ๊ะขึ้นมาทันทีว่างั้นเวลาเราจะซื้อของครั้งต่อไปลองฉุกคิดสักหน่อยไหมว่ามันเป็นของที่เราจะใช้มันไปได้นานแค่ไหนกันหรือว่าแค่อยากได้วันนั้นใช้ครั้งเดียวแล้วก็วางมันไว้เหมือนของที่เราเคยจัดแล้วก็บริจาคไปนั่นเองนะคะเห็นไหมคะว่ากิจกรรมเหล่านี้สร้างความสนุกให้กับเราสร้างหัวใจที่พองโตมากขึ้นแล้วก็ไม่เสียเงินด้วยค่ะส่วนข้อที่สามนะคะที่เป็นบทเรียนก็คือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็ติดเพื่อนนะคะหรือว่าอยากจะเจอเพื่อนฝูงค่ะแต่ทุกครั้งที่เจอนะคะก็มักจะเป็นอาหารมื้อใหญ่หรือไม่ก็จะไปปาร์ตี้กันนะคะแล้วก็เสียเงินหลักพันนะคะกว่าจะเจอเพื่อนครั้งหนึ่งบางคนคิดแล้วคิดอีกก็มีเฟิร์นเองนะคะเคยมีลูกเพจเนี่ยนะคะถามมาว่าเออพี่เฟิร์นผมอ่ะเจอเพื่อนทุกๆสัปดาห์เลยแล้วก็ต้องไปปาร์ตี้กันครั้นอยากจะเก็บเงินเนี่ยนะคะก็กลัวว่าถ้าไม่ไปกับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไม่คบนะคะแต่ครั้นจะไปกับเพื่อนก็ไม่มีเงินเก็บนะคะทำยังไงดีคำตอบของเฟิร์นง่ายมากค่ะก็คืออย่าเพิ่งหักดิบนะคะวิธีการคือเราค่อยๆลดการไปเจอกับเพื่อนได้ไหมจากเดิมไปทุกอาทิตย์ก็เหลือแค่สามอาทิตย์ต่อเดือนได้หรือเปล่าหนึ่งอาทิตย์ที่เราไม่ได้ไปอาจจะเก็บเงินได้หลักพันเลยนะคะและเชื่อว่าเพื่อนเขาเข้าใจละค่ะถ้าเราแค่ไม่ไปแค่หนึ่งสัปดาห์เขาคงไม่ถึงกับเลิกคบเราหรอกนะแต่ถ้าเขาเลิกคบเราจริงๆก็อาจจะต้องคิดใหม่นะคะว่าเอ๊ะเพื่อนกลุ่มนี้ตกลงเป็นเพื่อนกินหรือว่าเป็นเพื่อนจริงๆกันแน่และถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นอุ่นใจมากขึ้นถ้าเราจะค่อยๆลดการใช้เงินในสิ่งที่ไม่จำเป็นลงหรือว่าไปเจอเพื่อนเช่นไปบ้านเพื่อนนะคะหรือว่าไปทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ร่วมกันที่อาจจะไม่ต้องใช้เงินไม่ต้องจ่ายแพงแบบนี้ก็อาจจะทำให้เพื่อนของเราที่เราเจอมีคุณภาพมากขึ้นก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนข้อที่สี่นะคะที่เป็นบทเรียนก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการใช้จ่ายของเราอาจจะเกิดจากความเคยชินค่ะดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณทำ challenge แล้วคุณจะรู้เลยนะคะว่าการใช้จ่ายนั้นอย่าให้มันเป็นความเคยชินเด็ดขาดนะคะอย่างเช่นเคยซื้อน้ำร้านนี้ประจำเช้าบ่ายเย็นซื้อทุกวันสามรอบแบบนี้นะคะเคยซื้อขนมร้านนี้ประจำเช้าบ่ายเย็นนะคะก็เลยซื้อแบบนี้นะคะหรือว่า ทุกๆ Double Day นะคะจะต้องมีของเนี่ยใส่ตะกร้าแล้วก็จะต้อง F ของมาเพื่อให้ของมาส่งบ้านเราในทุกๆเดือน อันนี้ก็เป็นด้วยความเคยชินนะคะจำไว้ว่าอะไรที่เกิดจากความเคยชินสุดท้ายมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้การทำ No Buy Challenge นะคะเป็นการฝืนความเคยชินของเราค่ะแล้วพอเราฝืนมันได้สักหนึ่งวันห้าวันสิบวันจนถึงหนึ่งเดือนนะคะพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะกลายเป็นนิสัยที่ดีของเราทันทีเลยค่ะและแน่นอนว่าเงินในกระเป๋าของเราก็เพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะคะส่วนบทเรียนข้อที่ห้านะคะอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากทั้งสี่ข้อของการทำ No Buy Challenge ค่ะก็คือเราสามารถออมเงินได้แบบไม่รู้ตัวเลยนะคะจริงๆเฟิร์นเองนะคะก็เคยทำ No Buy Challenge ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะสามสิบวันงดใช้เงินกับของที่ไม่จำเป็นนะคะไม่ช็อปไม่เปิดแอปพลิเคชันไม่เดินห้างเลยนะคะไม่มีถุงช้อปปิ้งสักใบเดียวเลยนะคะที่ติดมากลับบ้านในหนึ่งเดือนนะคะทราบหรือเปล่าว่าในหนึ่งเดือนนั้นเนี่ยเราเก็บเงินได้มหาศาลทีเดียวรู้จักอะไรรู้ไหมคะรู้จักเวลาที่เราเนี่ยอยากจะช็อปเนี่ยเรามักจะเอาของใส่ตะกร้าเอาไว้อะทีนี้ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราจะช็อปเลยเราก็จะจ่ายเลยแต่เราทำ No Buy Challenge อยู่เพราะฉะนั้นเราใส่ตะกร้าไว้แต่ยังไม่ช็อปเดี๋ยวหมดเดือนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันสุดท้ายเดือนนั้นไม่ได้ใช้เงินและมันก็ทำให้เรารู้เลยนะคะว่าของเหล่านั้นไม่ได้จำเป็นค่ะเพราะว่าถ้าจำเป็นเราไม่สามารถรอได้ถึงหนึ่งเดือนหรอกค่ะเราจำเป็นต้องซื้อของเพื่อกินทันทีเราจำเป็นต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟทันทีเพื่อให้เราใช้ชีวิตต่อไปได้นั่นเองนะคะดังนั้นเราจะได้ออมเงินแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวนะคะจริงๆแล้วพอทำ No Buy Challenge หนึ่งเดือนนะคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาสิ่งที่เฟิร์นได้เรียนรู้ก็คือนิสัยการเงินของเรามันเปลี่ยนไปแบบค่อนข้างถาวรเลยค่ะหลังจากทำแค่เดือนหนึ่งนะคะเฟิร์นก็เลยลองทำใหม่ค่ะเป็นเดือนเว้นเดือนนะคะทุกๆเดือนคี่เราจะไม่ใช้จ่ายเงินในการช้อปปิ้งเลยนะคะเชื่อไหมว่าพอเราทำได้แค่เดือนหนึ่งเดือนสามเดือนห้าหลังจากนั้นค่ะเดือนสองเดือนสี่เดือนหกเราแทบจะไม่ใช้จ่ายของที่ไม่จำเป็นอีกเลยนะคะเพราะนั่นกำลังเปลี่ยนนิสัยการเงินของเราไปโดยปริยายดังนั้นวันนี้นะคะอยากชวนทุกคนนะคะที่กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราจะสามารถจัดการการเงินของตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไรลองมาปรับแล้วก็ลองมาแข่งกับตัวเองด้วยการทำ No Buy Challenge สามสิบ วันดูนะคะและเดี๋ยวถ้าครบเดือนแล้วกลับมาคอมเมนต์ที่คลิปนี้หน่อยนะคะว่าทำสำเร็จหรือเปล่าและคุณได้บทเรียนอะไรจากการทำ No Buy Challenge ในครั้งนี้บ้างค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ